สวัสดีครับพี่จุ๊บพี่แอน ทำงานครับผม เรื่องครับ เสียงอาจจะดังเลยนะครับนะ เพราะว่าใช้เครื่องนะครับเนาะ ลองไลฟ์เบิ่งครับ ครับ รกแมวครับ สวัสดีครับลุงจอย สวัสดีครับ ลบแมวครับ เมตตามหานิยมครับ สวัสดีครับพี่โจ ขอบคุณหลายๆ นะครับที่เข้ามาเนี่ย มาเยี่ยมมาเยียน ฝากช่องลุงจอยด้วยครับเด้อ ลุงจอยอีสานบ้านเฮา ให้ประมาณเนี้ย ขั้นตอนต่อไปก็ตะไบครับ ขอบคุณครับคุณจอยที่ส่งหัวใจกอดๆ มาเนาะครับเนาะ ขอบคุณหลายๆ ครับผม ขอบคุณมากๆ ครับ เดี๋ยว นี่คือการแต่ง จะแต่งขอบ ขอบคุณครับคุณจอยที่ส่งหัวใจกอดมาครับผม ขอบคุณหลายๆ นะครับเด้อ ไลฟ์แรกครับผม อันนี้จะเป็นไลฟ์แรกนะครับเนาะ ลองเซิร์ฟๆ ก่อนนะ ของดีครับลุงจ้อย เมตตามหานิยม ทำมาค้าขาย ถ้าเราเอาไปปลุกเสกนะฮะเนาะ ถ้าเอาไปปลุกเสกก็ จะเพิ่มความขลังขึ้นไปอีก ว่าง่ายคือมันก็จะเป็นทวีคูณนะครับ คูณ 1 คูณ 2 คูณ 3 คูณ 4 ไปเรื่อย เป็นของดีครับ เดี๋ยวผมใส่เบิ่งอีกตัวหนึ่ง อันนี้คือของลูกค้า ส่วนอันนี้จะเป็นของผม นี่ครับ เห็นไหมฮะ จิ้งจกสองหางครับผม กะเมตตามหานิยมคือกันครับ เป็นจิ้งจกสองหางครับ เดินทางเมตตามหานิยม ทำมาค้าขาย ทำการทำงานต่างๆ นะฮะเนาะ ดีครับดี ขอบคุณหลายครับ ที่เข้ามาแวะเวียนช่องลุงหนวดกินแซ่บ เป็นไลฟ์แรกนะฮะ ไลฟ์แรก ขอบคุณหลายๆ ครับ ที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้ครับผม ได้สองตัวแล้วครับพี่แอน ได้สองตัวแล้วครับ อีกตัวหนึ่งก็เอาไว้บนร้านของผม บนกระจกครับผม อันนี้จะเป็นตัวที่สอง ลุงเอาไปหางนึง มันก็เหลืออยู่หางเดียวอะเนาะ มันก็บ่แม่นจิ้งจกสองหางอะเนาะ <laughs> ว่าลุงจ่อยว่า เพิ่นขอไปหางหนึ่งลุงจ่อย ตัวละ เอ้ย เพราะว่าจิ้งจกสองหางมันก็ต้องเป็นสองหางครับ ถ้าลุงจ่อยไปหางหนึ่งมันจะเหลืออยู่หางเดียว <laughs> ขายของอยู่บ่ครับมื้อนี้ ลุงจ่อยขายของบ่ <laughs> อย่าหนีออกจากโต๊ะนะครับ เดี๋ยวตัวตึงมาช่วย แม่นครับ <laughs> มื้อนี้ก็ตัวตึงเพิ่นไปลอยเห็ด เพิ่นไปลอยเห็ด อิหยังกะ ปกติเขาจะเฮ็ดไอ้กับข้าว มื้อนี้เพิ่นก็มาลอยเห็ดคือกันครับ มาลอยละ เขาสิแกงพะแนง แต่ว่าเพิ่นบ่แกงพะแนงครับบัดนี้ เพิ่นไปเฮ็ดไอ้ผัดพะแนง ตัวตึงไปแล้วครับ ตัวตึงไปแล้ว ตัวตึงเพิ่นไปผัดพะแนงให้กินแล้วครับ จั่งซี้แหละครับเนี่ย แซ่บแซ่บ เอวดีขนาดครับ บ่ขายครับ เลขออกได้ ตัวดีบ่ลง <laughs> ตัวดีบ่ลง ตัวใดล่ะ 0 3 8 เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ ผมคิดก่อนว่า เลขหยังน้อเนาะ 308 ครับ เพิ่งไปมาหมาดๆ ลุงจ้อย 308 เด้อ ขอบคุณครับ สำหรับหัวใจขอดๆ จากคุณจ้อยนะครับเนาะ นกแมวเพิ่นก็สิเด่นทางเมตตามหานิยมครับผม ทำมาค้าขาย พวกแม่ค้าทำมาค้าขายต่างๆ เพิ่นก็อยากได้ไว้ครอบครองครับ เพราะว่าหายากครับ ต้องบอกว่าหายาก เพราะว่า ถ้าแมวเพิ่นบ่ให้ก็คือบ่ให้ครับ ถ้าเพิ่นให้ก็จั่งได้ ถึงเราสิไปนั่งเฝ้าเอามันก็บ่ได้ครับผม ถึงเราไปนั่งเฝ้าเอา ถ้าเพิ่นสิให้นะ เพิ่นสิปะไว้ให้เฮาเลยครับ ขนแมว ส่วนจิ้งจกสองหางก็ ถ้าเห็นเพิ่น ถ้าเฮาไปตีเพิ่นเอาก็บ่ได้นะครับนะ เพราะว่ามันจะบ่มีเมตตา เพราะว่าเฮาไปบังคับเขาเอาเนาะ เนาะ เฮาต้องเห็นในสภาพที่เพิ่นเสียแล้ว แล้วก็ต้องการให้เฮาได้เนาะเนาะ เพิ่นอยากอยู่กับเฮาครับ เพิ่นจั่งให้เฮาได้ ลุงคือดื้อคัก <laughs> ลุงคือบ่ตีตัวตึงดื้อคัก ปล่อยเพิ่นเลยครับ <laughs> ปล่อยตัวตึงเลยครับ ม่วนดี เพิ่นมายามใดก็ม่วน <laughs> เวลามีเพิ่นมันก็มีรสชาติดีครับ ม่วนดีดี ครับ นี่นะครับ เวลาว่างจากลูกค้าก็ เวลามีงานก็มานั่งเลี่ยมพระเนาะฮะเนาะ เวลามีงานผมก็มานั่งเลี่ยมพระ อันนี้ก็ขั้นตอนอีกขั้นตอนหนึ่งก็ผมสิขัดเงานะครับ มาครับ มาเบิ่งวิธีการขัดเงากันเนาะฮะเนาะ พี่โจ๊กเหลืองแล้วครับ ขอบคุณหลายๆ ครับพี่โจ๊ก นี่ครับ อันนี้จะเป็นน้ำยาขัดเงา มันเป็นน้ำยาขัดเงาแท่งนะเด้อ ขอบคุณหลายๆ นะครับ สำหรับคนที่อยู่ข้างบน 5 ล้านดวงใจ ขอบคุณหลายๆ ครับผม ใช่ ผมมักตอนตำบักหุ่งโยกเอวดี เสร็จแล้วครับ นี่ก็จะเป็นขั้นตอนสุดท้ายแล้วครับ ก็คือเจาะนะฮะเนาะ ใส่ห่วงครับ นะครับ ประมาณนี้ครับ ประมาณนี้ครับ ผมไปซื้อเลขก่อนเด้อลุง 308 <laughs> เล่นเบาๆเด้อลุงจ่อยเด้อ อย่าเล่นหนักอะเด้อ เอาพอดีหอมปากหอมคอ พอได้ลุ้นนำเขาเนาะ บาท 2 บาทเนาะ สวยครับ มีเลขเด็ด มีให้เลขเด็ดกันด้วย ครับผม เพิ่งได้มาครับ เพิ่งได้มา เลขเพิ่งได้มาฮะ ก็มืดไปหน่อย ขอบคุณหลายๆ นะครับเด้อ สำหรับหัวใจกอดๆ จากลุงจ่อยนะครับเนาะ ขอบคุณทุกๆ ท่านเนาะครับเนาะ ขอบคุณบ้านเฮาจ่อยอีสานนะครับเนาะ ก็คือลุงจ่อยนะครับเนาะ แล้วก็เดี๋ยวผมขออนุญาตใส่ ขอบคุณหลายครับ ขอบคุณมากๆ ครับ ลุงจอย บ้านเฮาจอยอีสาน พี่โจ๊กกับแอนเนาะนะ แล้วก็พี่แอนเนาะ โจ๊กพี่แอนเนาะนะ ขอบคุณหลายๆ นะครับเด้อ อันนี้ลองไลฟ์เบิ่งครับ ม่วนๆ ครับ เฮ็ดม่วนๆ เล่น พอได้คุยนำพี่นำน้องเนาะเนาะ กะเอาไว้พบกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ ไว้พบกันครับเนาะ ขอบคุณหลายๆ นะครับเด้อ ขอบคุณทุกๆ ท่านครับผม